สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยังคงเป็นข้อสอบที่น้องๆนักเรียนเนี่ยช่วยให้ครูได้เฉลยให้ฟังในห้องเรียนนะคะ แล้วก็ครูเก็บมาทำเป็นคลิปให้พวกเราได้ฟังใน YouTube กันด้วยนะคะ โจทย์ข้อนี้นะคะมีอยู่ว่า Two and a half centuries have passed 2ศตวรรษครึ่งใช่ไหมคะ ก็คือ 250 ปี have passed ก็คือได้ผ่านไปละ หรือว่าเวลาผ่านไป 250 ปีนะคะ Since the fall of Ayutthaya Kingdom นะคะsince the fall fall ก็คือการล่มสลายนะคะ ผ่านไปแล้ว 250 ปีตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่การล่มสลายของอาณาจักรอยุธยา น้องๆหลายคนเนี่ยรู้จัก since นะคะ แล้วก็ใช้เป็นแปลว่าตั้งแต่ก็ได้ แปลว่าเพราะว่าก็ได้ ซึ่งปกติเนี่ย since เขาจะเป็น conjunction และตามด้วย subject verb ใช่ไหมคะ แต่ since เขาสามารถทำหน้าที่เป็น preposition ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยกลุ่มคำนามแบบนี้นะคะ แปลออกมาก็ให้ความหมายว่าตั้งแต่ เราสังเกตได้ง่ายๆค่ะว่าจะแปลว่าตั้งแต่หรือว่าเพราะว่าเนี่ยเราก็ดูบริบทข้างหลังนิดนึงเนาะว่ามันเกี่ยวกับอะไร ถ้าเป็นเรื่องของเวลาก็ตั้งแต่นะคะ ถัดมาค่ะ The old palace and numerous temples are in ruins and it is hard for people to imagine in the past เราสังเกตเห็นตัวเชื่อมไหม ตัวเชื่อม and นะคะ ตัวนี้นะคะ เชื่อมระดับอะไร เชื่อมระดับประโยค 2 ประโยค The old palace and numerous temple are เราเจอ subject verb นะคะ verb to be มาเดี่ยวๆเมื่อไหร่เป็น verb แท้เสมอนะคะ and กำลังเชื่อม 2 ประโยค แค่เห็น it is น้องๆก็รู้แล้วค่ะว่ามันเป็น subject verb นะคะ เพราะฉะนั้น and ที่ครูมาร์คสีเขียวไว้ให้เนี่ย เชื่อมระดับประโยคก็กลายเป็น compound sentence นะคะ แล้วก็ประโยคหลังเนี่ย it is hard for people มันยากสำหรับผู้คนที่จะ to imagine ที่จะจินตนาการได้ว่าอะไรในอดีตนั้นสิ่งที่เราเอาไปเติม 1-5 เนี่ย สังเกตจาก choice นะคะ choice เนี่ยให้มาลักษณะมีความคล้ายคลึงกันขึ้นต้นเป็น what หมดเลยมันเป็น question word นะคะ และที่สำคัญมันไม่ได้ตั้งเป็นประโยคคำถามแน่ๆ เพราะข้างหลัง in the past เนี่ยไม่มี question mark เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นถึงตรงนี้น้องๆต้องตามให้ทันว่ามันคืออะไร ที่มี question word ขึ้นต้นและเป็นตัว what แบบนี้มันคือ noun clause ถูกไหมคะมันคือ noun clause น้องๆที่แม่นในเรื่องของโครงสร้าง noun clause เนี่ยแทบจะดู choice แล้วก็เลือกได้เลยอะนะคะจุดสำคัญของการใช้ noun clause ก็คือเรามี connector มีตัวเชื่อมถูกไหมคะ connector ที่ว่าเป็นอะไรได้บ้างที่โดดเด่นเลยก็คือมี that มี if มี whether นะคะแล้วก็แก๊งของ question word นะคะquestion word โดยเฉพาะตัว what นี่แหละที่เราจะเจอได้เยอะๆเลยนะคะ โอเค นี่คือ step ที่ 1 จุดสังเกตคือต้องมี connector มาก่อนนะคะ connector เป็นตัวไหนไล่เรียงลงมานะคะ 2 เรียงประโยคแบบอะไรคะ แบบ statement ก็คือบอกเล่า เป็นประโยคบอกเล่า เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะเวลามันขึ้นต้นด้วย question word แบบ what แบบนี้ แต่จุดที่เราต้องเช็คคืออะไร มันเรียงแบบประโยคบอกเล่าไหม ประโยคบอกเล่าคือ subject แล้วค่อยตามด้วย verb นะคะ ถ้าเป็นประโยคคำถามจะเป็นแบบไหนคะ ก็คือมีกริยาช่วยอยู่ข้างหน้าประธาน แล้วค่อยตามด้วย verb แท้ถูกไหมstep ตรงนี้ละค่ะที่จะเป็นจุดเช็คงั้นเรามาเช็คกันเลยนะคะ connector ตัวเชื่อมมีทุกตัวเป็น what เหมือนกันเลยงั้นการเรียงแบบประโยคบอกเล่าและคำถามแยกได้ไม่ยากเลยนะคะอย่างเช่นประโยคแรกบอกว่า what was architecture and religious art like ตรงนี้พวกเราว่า verb แท้อยู่ไหน verb to be เป็น verb แท้ และ verb แท้มาอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าประธานนะคะart ก็คือเป็น subject ถูกไหมคะ นี่คือการเรียงประโยคแบบคำถาม เมื่อไหร่ที่ verb to be เป็น verb แท้เองก็จะเอามาวางข้างหน้าประธานได้เลย เพราะฉะนั้นได้ไหมประโยคนี้ไม่ได้ฆ่าทิ้งเลยค่ะ ประโยคที่ 2 What will architecture and religious art be like เหมือนกันนะคะ will มาเป็น verb ช่วยอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นโครงสร้างของประโยคคำถาม โอเคไหมคะ verb to be คือ verb แท้ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราไม่เรียงประโยคคำถาม เราต้องเรียงแบบ subject verb ประโยคบอกเล่าถึงจะเป็น noun clause ได้นะคะ 3 What is architecture and religious art like เหมือนกับข้อ 1 เลย แค่เปลี่ยนจาก was มาเป็น tense ปัจจุบันก็คือ is แต่ในประโยคที่เราไปเติมเนี่ย บริบทข้างหลังมันบอกเราว่ามันเป็นอดีต in the past เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ tense ที่เป็นอดีตสำหรับประโยคย่อยที่ประโยค noun clause ที่เราจะเอาไปเติมนะคะถัดมาข้อ 4 What architecture and religious art is like กับ 5 เหมือนกันไหม ต่างกันที่ was like แล้ว 4 กับ 5 เนี่ยเขามีการเรียงประโยคแบบบอกเล่าหรือคำถามคะ What เป็นตัวเชื่อมแล้วก็ art เป็นประธานถูกไหมคะ ทั้งสองเลย ประธานอยู่ก่อนกริยาเห็นไหมคะตามด้วย is ตามด้วย was นี่คือการเรียงแบบบอกเล่าแล้วนะคะเรียงแบบบอกเล่าแล้วยังไงต่อ เราก็ต้องดู tense ว่าประโยคนี้มันเป็นปัจจุบันหรือเป็นอดีต อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ว่ามันมีตัวขยายเรื่องของเวลา in the past นะคะ prep phrase หรือตรงนี้ ก็ทำให้รู้ว่าสิ่งที่เราจะไปเติมเนี่ยมันก็ต้องเป็นเรื่องของอดีต เพราะฉะนั้นคำตอบนะคะก็ไม่ยากเลยคำตอบก็คือข้อ 5 นะคะ ข้อ 5 เพราะเราใช้กริยา was ซึ่งเป็นอดีต เห็นไหมคะว่าอันเนี้ยครูอธิบายให้ลงรายละเอียดให้สำหรับทุก choice แต่ว่าน้องๆที่รู้ว่า noun clause มันคืออะไร มันเป็นประโยค dependent clause ประโยคย่อยชนิดหนึ่ง ซึ่งทำหน้าที่เสมือนเป็นคำนามคำหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นเวลามันมาอยู่ในประโยคเนี่ยมันจะมีความสำคัญอันนี้ครูทิ้งไว้ให้2 อย่างก็คือจุดเช็คนะคะ ก็คือ เราต้องมี connector สองเราต้องมีอะไร เราต้องเรียงประโยคแบบบอกเล่าไม่ใช่ประโยคคำถาม และส่วนใหญ่ข้อสอบมักจะมาเขาเรียกอะไรมาทดสอบเราในเรื่องการเรียงประโยคนะคะ และมันก็เช็คได้ง่าย ๆนะคะ จากโจทย์ที่ดูเหมือนจะยากก็กลายเป็นโจทย์ที่ง่ายมากๆสำหรับข้อนี้ ครูเอาจริง ๆนะคะ แบบเวลาน้องๆทำเนี่ย คนที่รู้ว่า noun clause คืออะไรเนี่ย ไม่ถึง 1 นาทีน้องๆตอบได้แล้วค่ะ